สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับพบกับผม ATrader และนี่คือรายการเกมเมอร์ฝึกหัดนะครับผมในช่วงของ Top สิบเอ็ด วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับ เอฟ ซี ทุกที่รักทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ที่ติดตามแอดมินแล้วก็เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แอดมินนะครับเป็นกำลังใจให้แอดมินได้ทำคลิปต่อมาเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีประเด็นมากมายนะครับที่อยากจะมาคุยกับเพื่อนๆนะครับ ประเด็นแรกนะครับแอดมินก็ ให้เพื่อนไปอัปเกรดนะฮะอัปเกรดเกมนะฮะ ตอนนี้มีอัปเดตมาใหม่แล้วนะครับแล้วก็มีกิจกรรมนี้ครับกิจกรรมที่เพื่อนๆที่มีสมพันธ์นะครับสามารถเข้าไป เล่นได้นะครับจะเริ่มในอีกไม่ช้านี้นะครับ ย้ำนะครับว่าเพื่อนต้องมีสมพันธ์นะครับเพราะว่าเกมนี้ต้องให้สมาชิกในสมพันธ์ช่วยกันเล่นนะฮะ เป็นการเจอกับคู่แข่งนะครับทุกคนต้องเข้าไปเล่นนะครับ แล้วก็เก็บแต้มนะสะสมแต้มเพื่อแลก เพื่อได้รับของรางวัลนะครับมากมายเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็น นักเตะเจ็ดดาวนะฮะโทเค็นนะฮะแล้วก็ตราสโมสรและเสื้อทีมนะฮะ และอื่นๆอีกมากมายนะครับผมเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดมาเล่นกันได้นะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ สำหรับวันนี้แอดมินก็มีคิวนะครับเล่นกับ ในรายการลีกนะครับเจอกับ ชะกางแก้วนะครับชะกางแก้วนะครับชะการแก้วนะฮะ เอฟ ซี นะครับนี่ก็เป็น อ่าเป็นเพื่อนกันในเกมนะด้วยนะครับทีมนี้ก็น่าสนใจนะครับ แอดมินก็ต้องการ แต้มเป็นอย่างมากเลยนะครับ ในเกมที่สูสีกันอย่างนี้แอดมินก็ต้องจัดเต็มทุกอย่างนะฮะ เดี๋ยวมาดูว่าแอดมินจะจัดเต็มอะไรได้บ้างนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ ติดต่ออยากติดต่อกับแอดมินนะครับก็มีสองช่องทางให้เพื่อนๆนะเข้ามาติดต่อกับแอดมินจะเป็นช่องทางของ YouTube แล้วก็ช่องทางของ Facebook นะครับ สามารถแชทมาคุยกันได้นะครับสำหรับเพื่อนติดต่อทาง YouTube ก็แน่นอนครับโพสต์ลงใต้คลิปนะครับได้เลยนะครับมีปัญหาอะไรกิจกรรมไหนที่ไม่เข้าใจหรือเล่นตรงไหนยังไม่เป็นเท่าไหร่นะครับก็สามารถที่จะ เข้ามาคุยกันได้อันนี้ก็เป็นช่องทางแชทนะครับเพื่อนๆก็แชทมาคุยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ อ่านี่ก็เป็น เอฟ ซี อีกท่านหนึ่งนะครับที่ติดตามแอดมินมาแล้วถามว่าแอดมินเล่น ได้กี่โทเค็นแล้วนะครับตอนนี้ก็ได้หนึ่งร้อยอ่ะตอบเพื่อนก่อนนะครับหนึ่งร้อยแล้วครับอืมโอเค ก็ยังมีเวลาเคลียร์โทเค็นอีกนานนะครับแล้วก็เพื่อนๆก็ค่อยๆเคลียร์ไปนะครับ ของแอดมินก็เลือกตัวที่ใช้เวลาเคลียร์ประมาณสักหนึ่งเดือนหรือสองเดือนอะไรเงี้ยครับก็สามารถที่จะ เคลียร์ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูช่องทางของ YouTube กันหน่อยครับมีเพื่อน คอมเมนต์อะไรกันเข้ามาบ้างนะครับในช่องทางของ YouTube นะครับ คุณพระเครื่องสายใต้บอกว่าขอบคุณครับแอดมิน อันนี้ก็เป็น เอฟ ซี ตัวยงนะครับ อันนี้เป็นร้านของขวัญเคสจำหน่ายมือถือนะครับจำหน่ายเคสและมือถือฟรีมือถือนะครับ ก็ประชาสัมพันธ์มาว่าใครที่ยังไม่มีสมาพันธ์นะครับ สามารถ มาอืมเขาเรียกว่าสามารถเข้ามาเป็น สมาพันธ์กันได้นะครับ นี่รับสมัครสมาชิกนะครับ ชื่อสมาพันธ์ว่าบอลไทยมวยไทยนะครับบอลไทยมวยไทยห้าห้าห้านะครับ ก็ลองไปค้นหาแล้วก็อันนี้ก็เป็น เอฟ ซี ของแอดมินนะครับ ก็ประชาสัมพันธ์ให้เพื่อนสำหรับคนไหนที่อยากประชาสัมพันธ์เรื่องของ สมาพันธ์ต่างๆ ก็สามารถเข้ามาได้นะครับ มีเพื่อนท่านหนึ่งบอกว่าอยากเข้าสมาพันธ์ครับ หาสมาพันธ์ให้หน่อยนะครับ ก่อนหน้านี้ก็มาเข้าสมาพันธ์ของ ร้านนี้ได้เลยนะครับ ร้านของขวัญจำหน่ายเคสและมือถือนะครับ เบาไทยบ้านจวดบอกว่าแอดครับผมอยากได้ฝึกกองหลัง อยากได้แบบฝึกกองหลังใช่ไหมครับ โอเค กองหลังและผู้รักษาประตูนะครับ ช่วงนี้เสียบอลบ่อยมากนะครับ เสียเสียประตูบ่อยมาก โอเคนะครับ เดี๋ยวแอดมินจัดให้นะครับ อันนี้เป็นคุณธนากรนะครับ บอกว่าถ้าโหลดเกมช่วง ก่อนคูณสองเราจะได้ เราจะได้โทเค็น คูณสองไหมครับ อันนี้ก็ไม่ได้นะครับ ต้องโหลดในช่วงที่ เป็น กิจกรรมคูณสองเท่านั้นนะฮะ คุณอภิรักษ์นะครับ บอกว่าแอดครับ iPhone ไม่สามารถเก็บโทเค็นฟรีได้ใช่ไหมครับ อ๋อ ถูกต้องครับ ตอนนี้ iOS นะฮะ มันมีปัญหาอยู่คือมันไม่มีเกมให้ ดาวน์โหลด มาเล่นเก็บโทเค็นคูณสองนะครับ จะมีแต่ตอบคำถามนะครับ แต่ว่ามันก็ยากครับ ตอบไม่จบไม่สิ้นสักทีนะครับ อันนี้ก็ คุณอภิรักษ์นะครับ ก็เสียใจด้วยนะครับกับคุณอภิรักษ์นะฮะ จนถึงขั้นมี เอฟ ซี บางคนนะครับ ไปถอย Android มาเพื่อเล่นเกมนี้เลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ คุณยูซุปบอกว่า iOS ไม่มีเกมให้เล่นเลยครับ อันนี้ก็ ก็อย่างที่ทราบนะครับ iOS ยังไม่รองรับนะครับ ก็จะประมาณนั้นนะฮะ เดี๋ยวไปดูอีกสักคอมเมนต์นะครับ มีคอมเมนต์อื่นอีกไหมนะฮะ อันนี้ถึงไหนละ อ่า เมื่อกี้นะครับ ถึงนี้ละ อ่า โอเคนะครับ ตอนพระคุณพระเครื่องสายใต้บอกว่าถ้าเราเอา เอ เอ็ม ซี มาเล่นศูนย์หน้านะครับ คือ เอส ที ก็คือ ศูนย์หน้านะครับ มีผลกระทบอะไรไหม อันนี้ถ้าเกิดว่า รายละเอียดจริงๆ ต้องไปดูในทักษะของนักเตะ เอ เอ็ม ซี คนนั้นว่า เขามีทักษะในการยิงและการจบสกอร์ไหมนะครับ ถ้ามีทักษะในการยิงและการจบสกอร์ที่ดีนะครับ ก็ไม่กระทบเท่าไหร่ แต่ถ้าไม่มีนะครับ ก็ แย่หน่อยนะครับ อาจจะมีผลกระทบในด้านการยิงประตูนะครับ คุณนีโม่น้อยอ่าเจริญนะครับ คอมเมนต์มาบอกว่าไม่มีแมตช์ให้เล่นทำยังไงครับ เอ่อเราสามารถไปกระชับมิตรกับเพื่อนๆได้นะครับ คุณนีโม่น้อยนะครับ สามารถไปกระชับมิตรกับเพื่อนที่เราเป็นเพื่อนในเกมได้ หรือมากระชับมิตรกับแอดมินก็ได้นะครับ สามารถที่จะ ค้นหาแอดมินแล้วก็มากระชับมิตรกับแอดมินได้นะครับแอดทีมของค้นหาคำว่า ATrader นะครับ ก็จะเจอทีมของแอดมินนะครับ คุณนภาพัฒน์เป็นเหมือนกันครับ น่าจะใช่เรื่องของโทเค็นนะฮะ คุณอนันต์บุพชาติบอกว่า แอดมินครับผมอยากรู้ว่าเวลาเราได้โทเค็นฟรีในช่องการซื้อขายเวลาเราทำภารกิจจบ เราเล่นเกมแล้วเขาเมื่อไหร่จะได้โทเค็นครับอ่าโอเคเดี๋ยวแอดมินเปิดให้ดูเนาะตรงกิจกรรมตรงนี้นะครับ ก่อนอื่นเราเข้าไปที่ตัวเกมก่อนครับตัวเข้าไปที่ตัวเกมแล้วก็ นะฮะ อันนี้ก็เป็น อันนี้มาเชียร์เพื่อนก่อนนะครับอันนี้มาเชียร์เพื่อนเฉยๆนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูที่ตัวเกมที่ เอ่อ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก่อนนิดนึงนะครับ ปึ๊บอ่าเปลี่ยนเป็นภาษาไทยแล้วนะครับแล้วไปที่ร้านค้านะครับที่เขาให้โทเค็นนะครับ ตรงโทเค็นฟรีนะครับสมมุติว่าเพื่อนๆเลือกอ่าแท็บจอยนะครับเพื่อนๆเลือกที่แท็บจอยนะครับ อ่าเพื่อนๆสามารถที่จะ ดูตรงนี้ได้ครับนี่มันจะมี continue playing อยู่นะครับนี่ก็คือมันจะบอกเราว่า เราเล่นไปถึงไหนแล้วนะ status ไปถึงไหนแล้วนะครับนี่ก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ นี่ อ่านี่ครับจะเป็นแบบนี้ อ่าเห็นไหมครับจะเป็นแบบนี้ แต่ถ้า เป็นสปอนเซอร์อื่นก็เหมือนกันครับเพื่อนๆสามารถกดดูตรงนี้ครับ reward status ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ แต่เห็นไหมครับ ก็จะมี อ่า status ให้ดูว่าเราเล่นไปถึงไหนนะครับ ง่ายนะครับง่ายๆนะ อันอื่นก็เหมือนกันครับอันอื่นก็เหมือนกันเราสามารถเข้ามา ดูตรง status ได้นะครับ status ได้ นี่ครับ นี่ status มันจะอยู่ตรง นี่ครับ progress นี่เห็นไหมครับ progress เห็นไหมครับ นี่ครับ อืม นะฮะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะ ทำความเข้าใจได้ไม่ยากครับ อ่าอันนี้ถามว่าอะไรเนี่ยมุด วี พี เอ็น ทำไงครับแอด มุด วี พี เอ็น เนาะ มุด วี พี เอ็น คืออะไร อะไรครับ เอ่องงครับ อ่าเดี๋ยวตอบงงครับ มุด วี พี เอ็น ทำไมครับ พิมพ์ไหมครับ เดี๋ยวถามมาใหม่แล้วกันนะครับเพื่อน นะครับ นี่ก็แชทมาทางช่องทางของ Facebook นะฮะ อ่าแล้วครับ ทีนี้มีเพื่อนที่ถามว่าเอา นักเตะ ไปเล่น เอ เอ็ม ซี ไปเล่นกองหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้นไหมนะ นี่ครับ เอ เอ็ม ซี ก็คือคนนี้นะครับ คือต้องดูทักษะตรงนี้ว่าเขามีทักษะการยิงการจบสกอร์ไหมนะครับ เห็นไหมครับ มีทักษะการยิงการจบสกอร์สามารถไปเล่นกองหน้าได้ครับแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็น เอ เอ็ม ซี บางคนนะ เอ เอ็ม ซี บางคนอ่ะเดี๋ยวแอดมินดูให้ เอ เอ็ม ซี อย่างคนนี้นะครับ มีทักษะนี่การยิงการจบสกอร์ อันนี้มีนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาคนที่ไม่มีฮะ หรือว่าคนที่มีน้อยอ่ะมันก็จะกระทบแน่ๆครับ มันมีผลกระทบแน่ๆ นี่ นี่ นี่ก็มีนะครับ นี่มีอยู่ นะครับ ต้องดูทักษะตรงนี้ด้วยนะครับ เอาเป็นว่าให้ดูทักษะตรง เขาเรียกว่าการยิงการจบสกอร์นะครับ ถ้าไม่มีแบบนี้นะครับ ถ้าคนนี้เป็น เอ เอ็ม ซี แล้วไม่มีแบบนี้นะครับ การยิงการจบสกอร์เนี่ย มันไม่สามารถพัฒนาได้นะครับ อันนี้ไม่ควรไปเล่นในตำแหน่งกองหน้านะครับ โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ทีนี้มาดูเพื่อนถามว่าวิธีการฝึก ฝึกซ้อมผู้รักษาประตูกับกองหลังทำยังไงนะ ก่อนอื่นเพื่อนๆให้เลือกอ วิธีการฝึกที่เพื่อนๆใช้อยู่เป็นประจำนะครับ นี่ครับ มันจะมีการฝึกกองหลังอยู่เนาะ ก็คือรายละเอียด เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันนะครับ ตรงนี้ครับ มันจะมีเรื่องของ อฝึกกองหลังอยู่คือที่แอดเลือกเนี่ย อย่างอย่างสมมติของแอดเนี่ย แอดจะเลือกการฝึกการครองบอล และก็การใช้ลูกโหม่งนะครับ อันนี้นะครับ การฝึกการครองบอลเพื่อนๆก็ดูว่ามันเป็นยังไง มันง่ายใช่ไหมครับเนี่ย มันเป็นการฝึกง่าย ตัวนี้จะทำให้สภาพร่างกายลดลง หนึ่งจุดห้า นะครับ ส่วนการใช้ลูกโหม่งก็ง่ายเหมือนกัน ลดการใช้สภาพร่างกาย หนึ่งจุดห้า เหมือนกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการเน้นเกมรับขึ้นนะครับ ก็เปลี่ยนจากง่ายเป็นปานกลาง เราก็ค้นหาว่าอันไหนมันเป็นปานกลาง นี่ครับ ตัวนี้นะครับเป็นปานกลาง ก็จะบวก ความ สภาพร่างกายจะลดลงปานกลางนะครับ ก็จะลดลงประมาณ สองจุดสองห้า เห็นไหมครับ ให้เปลี่ยนเป็นตัวปานกลางนะครับ ถ้าต้องการเปลี่ยนอีกตัวนะครับ ขอบเขตการป้องกันนี่ก็ สองจุดสองห้า เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆต้องการเน้นกองหลังนะครับ ให้เพื่อนๆเปลี่ยนจาก ที่เคยฝึกอยู่ให้เพิ่มขึ้นนะครับ เพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าเพิ่มขึ้นสูงสุดแล้วนะครับ สูงสุดคืออะไรครับ คือยากใช่ไหมครับ สูงสุดก็คือยากเนี่ยครับ ยาก เนี่ยครับ คือตัวนี้ยากสูงสุดแล้ว ให้ไปพิจารณาเพิ่มในสี ม่วงนะครับ อาจจะต้อง เอาสีม่วงอันใดอันหนึ่งออกแล้วไปเพิ่ม ในส่วนของเกมรับขึ้นมาอีกนะครับหรืออาจจะไปลด กองหน้าลงอันใดอันหนึ่งอย่างเช่นกองหน้าตอนนี้แอดมินเลือกมีสองอันคือเทคนิคการยิง นะครับกับจบสกอร์นะครับอันนี้ นะ นี่จบสกอร์ตัวนี้นะครับอาจจะต้องเอาอันใดอันหนึ่งออกแล้วไปเพิ่มในส่วนของเกมรับเข้ามาอีกอันหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะได้ แนวรับที่แข็งแกร่งขึ้นนะครับก็จะประมาณนี้ อ่า น่าจะได้ไอเดียนะสำหรับเพื่อนๆที่ถามมานะครับ อืม จึ๊บ นี่นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ รอนะครับสำหรับเพื่อนๆที่รอศูนย์ฝึกเยาวชนนะครับ อ่าตอนนี้นะครับก็ให้เก็บโทเค็นไว้นะครับตอนนี้แอดมินเก็บโทเค็นได้ครบแล้วนะครับกล่องเขียวนี่ให้เก็บหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ กล่องฟ้าเนี่ยให้เก็บสามสิบเก้านะครับแล้วก็กล่องแดงให้เก็บเก้าสิบเก้านะครับ แล้วมันจะมีประมาณนัดที่สิบเจ็ดนะครับของ ลีกนะครับนัดที่สิบเจ็ดของลีกจะมีการฝึกแบบเขาเรียกอะไร ฝึกแบบอีกสองนัดแค่นั้นเองครับ อีกสองนัดแค่นั้นเองนะครับ ตอนนี้แอดมินก็หลังอันดับสี่อยู่นะครับ ตามหลังจ่าฝูงอยู่ถึงแปดแต้มเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นแอดมินก็ต้องเน้นหน่อยครับ สำหรับนัดที่เหลือนะครับ เอาแล้วครับครึ่งทางแล้วของลีกนะครับวันนี้ก็ต้องเจอกับ แหม เรียกได้ว่าสุดโหดครับนี่ครับต้องปรับจัดเต็มเลยฮะนี่แอดมินจัดเต็มเลยนะครับมาลองดูกันว่าการที่แอดมินจัดเต็มเนี่ย มันจะทำให้แอดมินชนะได้หรือเปล่านะครับอันนี้ก็เชียร์เพื่อนก่อน อ่าโอเคครับ เชียร์เพื่อนเสร็จแล้วนะครับ เราก็ขยันไปเชียร์เพื่อนนะครับถ้าเราไปเชียร์เพื่อนบ่อยๆเพื่อนก็จะมาเชียร์เราครับ <laughs> แลกกันนะครับแลกกัน อีกสองนาทีนะครับเกมจะเริ่มขึ้นแล้วสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ติดตามนะครับก็ต้องขอบคุณเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับแอดมินก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามเข้ามาสามารถติชมช่องของแอดมินได้นะครับอยากให้แอดมินปรับตรงไหนอะไรยังไงนะครับก็สามารถติชมได้นะครับ แอดมินเปิดกว้างให้ทุกคนคุยกันในใน ช่องทางนี้อยู่แล้วนะครับ จริงๆแล้วนะครับช่องทางช่องทางของอ่า YouTube เนี่ยแอดมินว่ามันเหมาะที่สุดนะครับ เพราะว่าเราจะได้ดูดูวิดีโอของคลิปดูคลิปของแอดมินไปด้วยนะครับ แล้วก็สงสัยอะไรก็สอบถามกันเข้ามาผ่านตรงนี้เลยนะครับ จริงๆแล้วแอดมินก็ลงลงคลิปหลายตัวหลายเกมนะครับ เพื่อนๆก็เลือกดูเอานะครับ เลือกเลือกดูเอานะครับว่าชอบเกมไหนนะครับ มันก็จะมีเกมนี้ครับ Top Eleven แล้วก็มีเกมเอ่อ FIFA Mobile แล้วก็มีอีกเกมหนึ่งที่แอดมินลงก็คือเกมเอ่อ Call of Duty นะครับ เกมแนวแนวยิงนะครับ ใช้อาวุธต่อสู้นะครับ อะไรก็จะประมาณนั้นนะครับ เพื่อนๆก็ลองเลือกเลือกที่จะดูเอานะครับ แต่แอดมินก็จะทำ playlist ไว้ให้นะครับ playlist เป็นเกมเกมไว้ให้นะครับ เกมไหนก็จะไปรวมใส่ playlist เดียวกันนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเพื่อนๆไปร่วมเชียร์แอดมินด้วยกันครับ นี่ครับมาแล้วครับ สัญญาณนะครับ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะครับ นัดนี้ไปเยือนนะฮะชการแก้วนะครับชการแก้วนะครับ ทีมไม่ธรรมดาเลยนะฮะ ทีมเขาก็เหมือนกันนะ ไม่ธรรมดาเลยนะครับ เอาละครับ มาแล้วครับ สัญญาณการแข่งขันมาแล้วครับ อันดับแรกเพื่อนๆอาจจะเลียนแบบแอดมินก็ได้นะครับ แอดมินจะไปเพิ่มโบนัสการครองบอลนะครับ นี่ครับ มีฟาวเกิดขึ้นนะฮะ มีการฟาวเกิดขึ้นจังหวะนี้ดูก่อนฮะ ลอยมาได้เตะมุมเข้ามา นี่ไม่ นี่ก็โดนสกัดออกมานะครับ สำหรับ ยู ที ดี นะครับ ขอบคุณมากที่มาเชียร์แอดมินนะครับ ยู ที ดี นะครับ อันนี้ก็เป็นเพื่อนในเกมนะฮะ สำหรับคนที่เป็นเพื่อนในเกมนะฮะ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ แอดมินจะมีช่วงเวลาที่แจกเสื้อแจกตราสโมสรในล็อตที่สองนะครับ ตอนนี้แอดมินกำลังรวบรวมอยู่นะครับ ว่ามี อ้าว ยิงไปแล้วครับ โอ้ ขึ้นนำแล้วครับ แบบนี้ ขึ้นนำตั้งแต่นาทีที่เจ็ดนะครับ สดใสแล้วครับ แบบนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากได้ตราสโมสรอยากได้เสื้อนะ ตราสโมสรก็รออดใจรอนิดนึงนะ เดี๋ยวแอดมินจะรวบรวมแล้วก็เดี๋ยวจะเอามาแจกให้เพื่อนๆหมดเลยนะครับ แอดมินจะไม่เก็บไว้นะสำหรับเพื่อนๆที่จะส่งเสื้อส่งตราสโมสรให้แอดมินนะ เพื่อแจกต่อให้กับคนอื่นนะครับ อตอนนี้คือประชาสัมพันธ์บอกว่าไม่ต้องส่งมาแล้วนะครับ เพราะว่ามันมีปัญหาคือเวลาเพื่อนส่งมาแล้วแอดมินส่งต่อไม่ได้นะครับ ตอนนี้คือมันมีปัญหาอยู่นะครับ เอาละครับนี่ก็เป็น จังหวะหนึ่งได้บุกขึ้นมาบ้างครับนี่ส่งต่อมาให้คุ้มเมฆคุ้มเมฆล็อกเข้ามาแล้วโอ้โหยิงลูกนี้หลุดกรอบออกไปเสียดายครับ นี่ ก็ยิงเต็มแรงเลยครับลูกนี้โอ้โหอุตส่าห์หลุดมาได้ครับอุตส่าห์ ฉีกกองหลังมาได้นะเอาละครับเอาใหม่ครับ คาร์ดินัสมาที่วิริยาวุฒิครับกลับไปที่มาม่าครับ มาม่าเลี้ยงขึ้นมาเอาลูกนี้โดนสอยครับโอ้โห นะฮะ ระยะนี้ เป็นไงครับคุ้มเมฆ ลองดูครับลูกนี้คุ้มเมฆปั่นฟรีคิกลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหครับสวยงามมากครับ สองศูนย์ ครับ โอ้โหแบบนี้ เอาไงครับแอดมินก็สบายใจแล้วครับแบบนี้ นะฮะ เอาละครับมาดูจังหวะที่ ต่อมาครับนี่แย้มพันธ์แย้มพันธ์นี่ลงมาเล่นแทนนะครับเพราะว่า มีนักเตะของเราโดนใบแดงไปนะ ลูกนี้โอ้โหในไม่ได้ เสียดายครับลูกนี้กองหลัง มา สกัดก่อนนะฮะ อันนี้ก็เสียดายนะครับ เอาละครับนาทีที่สามสิบสามเขาได้บุกขึ้นมาบ้างครับลูกนี้มาโอ้แต่โดนกองหลังของเราช่วยกันดีครับอ้าวโต้กลับไหม โต้กลับมาที่คุ้มเมฆครับจังหวะมาดูจังหวะโต้กลับครับลูกนี้จ่ายไปที่มาม่ามาม่าหลุดเดียวครับมาม่าหลุดเดียวหลุดเดียวแล้วยังไงโอ้โห น่าจะทำได้ดีกว่านี้นะครับโอ้โหลูกนี้อุตส่าห์หลุดเดี่ยวมาได้ครับมาม่าครับ แบบนี้ต้องจับมาฝึกจบสกอร์ครับ ถ้ากองหน้าไม่ยอมยิงแบบนี้นะครับให้เพื่อนๆหลังจากจบเกมแต่ละวันนะครับให้ฝึก แนวรุกจบสกอร์ให้มากๆครับ นี่ครับมาคุ้มเมฆแล้วมาคมศิลป์คมศิลป์คมศิลป์ล็อก โอ้โหยิงไปติดกองหลังครับลูกนี้แม่ เสียดายครับ อันนี้ก็มาที่ น้อยมาน้อยมานะครับมาที่เล่นกับวิริยาวุฒิวิริยาวุฒิมาที่คาร์ดินัสลูกนี้มาม่าหลุดอีกแล้วครับมาม่าหลุดโอ้ย โอ้มาม่าพลาดสองครั้ง สามครั้งติดแล้วครับโอ้โห อะไรกันเนี่ยครับ โอ้จบครึ่งแรกนะครับก็นำอยู่สองประตูต่อศูนย์นะครับขอบคุณมาเบสนะครับมาเบสอีกคนหนึ่งครับที่เข้ามาเชียร์แอดมินนะครับ อย่าลืมว่านัดนี้แอดมินต้องการแต้มเป็นอย่างมากครับ ก็หวังว่านัดนี้จะชนะนะครับ ก็ดูตามสถิติก็สถิติดีทีเดียวครับ ครึ่งแรกนำอยู่ สองศูนย์ แบบนี้ก็น่าจะไม่มีปัญหาแล้วครับอ้าวแต่ว่าก็ประมาทไม่ได้ครับ เพราะเกมนี้เราต้องการแต้มสุดๆนะครับ แล้วมาเยือนเขาด้วยนะ เอาละครับ อันนี้ มาแล้วครับ บุกขึ้นมาบ้างครับทางฝั่งอ้าวไปโอ้ลูกนี้น้อยมาได้ใบเหลืองเลยครับโดนใบเหลืองเลยนี่สกัดเข้าหนักนะฮะ ไม่โดนบอลเลยฮะ สิงห์ทองครับสิงห์ทองปั่นฟรีคิกลูกนี้โอ้โหเกือบไปเหมือนกันครับโอ้นะ เอาละครับ ตอนนี้เราก็ทำการเพิ่ม เราได้บุกขึ้นมาบ้างครับมาทางคารินัสคารินัสแปด ไปให้กับคุ้มเมฆโอ้โหคุ้มเมฆไม่ผ่านกองหลังครับ แบบนี้ก็น่าจะสบายน่าจะชิวๆแล้วครับ เอาละครับ โผมาแล้วครับมาแล้วแย้มพันแย้มพันวันนี้เล่นที่ฝั่งซ้ายนะครับแย้มพัน คุ้มเมฆล็อกคุ้มเมฆล็อกล็อกแล้วยิงลูกนี้เป็นประตูครับคุ้มเมฆครับโอ้โหสามศูนย์ครับ ยอดนะครับแบบนี้ ขึ้นนำสามศูนย์แล้วหายห่วงนะครับก็คงจะประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามมาแอดมินมาโดยตลอดนะครับขอบคุณที่ชมคลิปมาจน จะจบแล้วครับเดี๋ยวขอดูให้จบก่อนอ้าวสี่ศูนย์แล้วครับโอ้โหแบบนี้ครับคารินัสยิงเองเลยครับ เอาแล้วครับนาทีที่หกสิบเจ็ดคารินัสยิงให้ขึ้นนำสี่ศูนย์แล้วครับ แบบนี้ก็ สบายใจแล้วครับแอดมินแอดมินสบายใจแล้วฮะ อันนี้มาที่โฮริสครับโฮริสมาที่คุ้มเมฆคุ้มเมฆได้บอลจี้เข้าหาจี้โอ้ลูกนี้โดนสอยครับ <laughs> ลูกนี้โดนสอยครับปั่นฟรีคิกครับลูกขึ้นมาปั่นฟรีคิกครับคุ้มเมฆคุ้มเมฆปั่นฟรีคิกลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหห้าศูนย์แล้วครับ ไปไกลแล้วครับโอ้โหแบบนี้ สุดยอดนะครับแบบนี้ เล่นดีซะด้วยครับนัดนี้สำหรับคุ้มเมฆครับ เก้าจุดหนึ่ง นะฮะ คาร์ดินัสเปิด ลูกเตะมุมเข้ามาแล้วก็โอ้โหลูกนี้กองหลังช่วยกันเคลียร์ออกมาได้นะครับ อ่า อันนี้ก็อ้าวเอ็นดียี่ไปโดนใบเหลืองอีกครับแม่ ได้เตะลูกจุดโทษครับ โอ้ยยิงหลุดออกไปเองครับโอ้โห หงายท้องเลยครับลูกนี้ ยิงหลุดออกไปแล้วเสียใจมากครับ โอ้โห เสียดายครับ เอาครับ เพิ่มการครองบอลให้นิดนึงครับ อีก ห้า นาทีจะจบครึ่งหลังนะครับ จะหมดเวลาแล้วครับ จะครบ เก้าสิบ นาที เอาได้บุกขึ้นมาครับ บอลอยู่ที่โฮดิส ฮารินัสทางขวาครับ ฮารินัสจี้เขาหาจ่ายไปให้คุ้มเมฆคุ้มเมฆมอง โอ้โห นะครับ ลูกนี้ผู้รักษาประตูเซฟครับ super save เลยฮะ เอาแล้วครับ ก็จะจบเกมแล้วครับ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆครับ ที่ติดตามมาชมคลิปจนจบนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่แฟนคลับที่เข้ามาเชียร์ด้วยนะครับ ทั้ง ยู ที ดี นะครับ แล้วก็ ฮาเบส นะครับ แอดมินก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาละครับ งานนี้ก็ขอบคุณมากๆ ส่งคำขอบคุณไปให้เพื่อนๆก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ